สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ช่วงที่สองของรายการส่องเศรษฐกิจนะครับ เอ่อ คุณดวงพรยังไม่เข้าสายนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมพยายามจะบอกกับสถานีนะครับ เข้า เข้ารายการแล้วนะครับ ก็ เอ่อ เป็นช่วงที่สองของรายการนะครับ ก็ตลาดหุ้นไทยก็ปิดไปแล้วนะครับ ลบไป เจ็ดจุดหนึ่งห้า จุดนะครับ ลบไป ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดศูนย์แปด จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายกัน เอ่อ ยัง ยังเซ็ตเทิลไม่หมด แต่ก็เพิ่มอีกไม่เยอะแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เลขสวยมากนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ด ล้านบาทนะครับ หุ้นที่ปรับตัวสูงขึ้นไปทั้งหมด สามร้อยหกสิบสี่ บริษัท ปรับตัวลดลงไป หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก บริษัท และไม่เปลี่ยนแปลง สี่ร้อยหกสิบ บริษัทนะครับ ปิดตลาดนี่ก่อนปิดนะ ตกลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ ไปทำจุดต่ำใหม่ ลบ แปดจุดหกศูนย์ จุดนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบจุดหกสาม จุด เสร็จแล้วปิดตลาดนะฮะ ฟื้นตัวขึ้นมานิดนึงนะครับ ไปลบที่ เอ่อ ลบ เจ็ดจุดหนึ่งห้า จุดนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดศูนย์แปด จุดนะครับ ก็ ก็โอเคเนาะ ก็ แบงก์ธนาคารพาณิชย์ตกลงไปเยอะมากนะครับ
มันจะต้องลบแล้ว
แล้วก็ เอ่อ หุ้นกลุ่มพลังงานดูเหมือนจะดีนะครับ ก็ไม่ได้ตกมากมายอะไร คุณดวงพรเข้าสายแล้ว สวัสดีคุณดวงพรอีกรอบหนึ่ง
ดูเหมือนจะดีนะคะคุณวิศริ
อืม
เนี่ยว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหุ้นพลังงานนะคะ หุ้นแบงค์เนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุมาจากที่แบงค์ที่ รัฐเนี่ยได้ออก ได้สั่งการให้สถาบันการเงินของแบงก์รัฐนะคะลดดอกเบี้ยให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงสิ้นปีนะคะเพื่อช่วยเหลือ
คือ ผมผมสงสัยนะ
ผู้ประกอบการแล้วก็
ก- กรณีเนี้ยคุณดวงพรลองถามดิ คุณดวงพรอยู่กระทรวงการคลังเนี่ย กระทรวงการคลังสั่งได้เหรอ สั่งธนาคารพาณิชย์ได้ไหม ถึง ถึงแม้ว่าจะเป็นแบงก์ของรัฐ
สั่งธนาคารรัฐธนาคารรัฐ
แต่ธนาคารรัฐก็เป็นธนาคารพาณิชย์นะ ซึ่งน่าจะควรจะอยู่ภายใต้แบงก์ชาติมากกว่า ใช่ไหมฮะ
เป็นธนาคารที่เป็นรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในค่ายกำกับกระทรวงการคลังสามารถดำเนินการได้ค่ะ
กระทรวงการคลังสั่งได้ว่างั้นเถอะ
ก็เป็นไปตามนโยบายใช่ค่ะ
อืมอืมอืม โอเค
ก็ไปคิดแนวนโยบายออกมาเป็นแพ็กเกจหรือจะเป็นมาตรการลดลด ลดหนี้ลดต้นลดดอกพักชำระหนี้ยืดระยืดระยะเวลาการชำระหนี้ออกไป นะคะในในแพ็กเกจหรือในต่างๆเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ solution ก็คือว่า อยากให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนก็คือกรกฎาคมจนถึงธันวานะคะเนื่องจากว่า คือสถานการณ์โควิดที่มันรุนแรงมากคุณรุสุติ
อืม
นะคะมันรุนแรงมากจนที่แบบว่าหลายฝ่ายก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยวันนี้นะคุณผู้ฟังถือว่ายอดเสียชีวิตเนี่ยสูงสุดแล้วนะ
สำหรับประเทศไทยหรือ หรือในทั้งโลก
สำหรับประเทศไทยนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยคือห้าสิบเอ็ดคนห้าสิบเอ็ดราย
อืม ทำสถิติเนาะอืม
คือทำนิวไฮเลย ค่ะ
นิวไฮ
นะคะเพราะว่า เราก็ไม่คิดนะว่าจะเยอะขนาดนี้นะคะ ในขณะที่การบวก ติดเชื้อใหม่หรือเพิ่มขึ้นรายวันเนี่ยก็สามวันละ สามพัน กว่า สามพัน กว่าเนี่ยเกือบจะสิบวันแล้วนะคุณผู้ฟัง
อืม
คือยอดสะสมในประเทศไทยเราเนี่ยอย่าเป็นอย่าเพิ่งไปนับอย่าเพิ่งไปนับปีที่แล้วนะเอาเมษาที่ผ่านมาที่เราลอกสามนะคะตอนนี้ก็คือใกล้จะใกล้จะสองแสนรายแล้วนะคะฉะนั้นก็ถือว่าเยอะทีเดียวแล้วก็ตอนนี้ผู้ป่วยที่อยู่ อยู่ขั้น เขาเรียกวิกฤตหรือโคม่านะคะเขาก็บอกว่าก็จำนวนเยอะพอสมควรดังนั้นเนี่ยการที่มองว่า ประเทศไทยเราวิกฤตเรื่องของโควิดเนี่ยมันก็ยังเยอะนะคะพอคนยังเสียเยอะยังไม่ได้มีใครออกมา เอ่อทำมาหากินได้ปกตินะคะผู้ประกอบการด้านธุรกิจท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็หยุดกิจการโรงแรม ร้านอาหารถึงแม้ว่าวันนี้จะเปิดให้นั่งได้นะคะแต่มันก็ไม่ได้กลับไปเหมือนเดิมนะคะ คุณผู้ฟังก็เขาก็เลย ใครที่กู้เงินจากแบงก์รัฐนะคะเขาก็มีมาตรการผ่อน ปลน พักต้นพักดอกให้ยืดระยะเวลาการชำระหนี้ให้นะคะก็คือ เอ่อเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระนะคะแต่จริงๆตามหลักนะคุณผู้ฟังมันก็คือถ้าเราเป็นหนี้ ก็ต้องใช้หนี้แต่เมื่อเขาพักหนี้เนี่ยเราก็จะได้มีเงินมาหมุนเพื่อให้เราอยู่ต่อพอถึงวันครบชำระหนี้นะคะเราก็ไปชำระหนี้ตามปกติถือว่า เป็นลูกค้าชั้นดีมันก็จะได้รับช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปนะคะเหมือนมีคนบอกฉันว่าถ้าเราไม่มีหนี้เราก็ไม่มีทรัพย์สินนะคะคือเราไม่ไปกู้ซื้อบ้านเราก็ไม่มีเงินไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะเพราะว่าจะให้เราเอาเงินเป็นล้านเป็นเงินก้อนไปซื้อบ้านเราก็ไม่มีปัญญา นะคะบอกตามตรงว่าไม่มีปัญญา
อืม เดี๋ยวพูด
หลายคนก็อาจจะมีปัญญาหอบเงินสดไปก็ได้นะคะแต่สำหรับหลายๆคนเนี่ยไม่มี
อืม ใครจะมี
นะคะก็เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วก็
ก็ คงมีไม่เยอะหรอก
ผ่อน
<chuckles> คุณดวงพรกลับมาดูเรื่อง เรื่อง เอ่อ จำนวนผู้ติดเชื้อดีกว่า เมืองไทยนะครับ ติดเชื้อสะสมตอนนี้เราไต่อันดับขึ้นมาเป็นอันดับ เจ็ดสิบหก ในโลกแล้วนะฮะ วันนี้เพิ่ม สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน เสียชีวิตอย่างที่คุณดวงพรว่า ห้าสิบเอ็ด คนนะฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มของประเทศไทยอันดับที่ สิบห้า ในโลกนะ เอ่อ สี่พันห้าสิบเก้า คนเสียชีวิตเมื่อวานนี้เพิ่มขึ้น สามสิบห้า คน คือ คือมองตัวเลขนะคุณดวงพรขอพูดเรื่องโควิดนิดนึง
ค่ะ
เอ่อ มองตัวเลขนะ มัน มันไม่เห็นดีเลย มันแย่ ทีนี้เนี่ย แล้วเราคิดจะเปิดประเทศอะไรในช่วงนี้ ในที่สุดแล้วเนี่ย คือ คือตอนแรกเรา เราเปิดประเทศเรากลัวนะว่าเขาจะเอาเชื้อโควิดเข้ามาในประเทศเรา แต่ว่านะฮะ ผมกำลังคิดว่าตอนนี้เนี่ย ในขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มรายวันของไทยเนี่ย ก็แซงขึ้นมาเรื่อยๆนะ อยู่ แปดสิบ แปดสิบหก แล้วเนี่ย แล้วต่อไปมันจะมีใครอยากเข้ามาเที่ยว <chuckles> มันอาจจะไม่มีคนอยากเข้ามาเที่ยว เพราะว่ากลัวมาติดเชื้อในเมืองไทยนะฮะ อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งนะ ประเด็นที่สองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เอ่อ สหรัฐเนี่ยเริ่มดูดีขึ้นนะ หมายถึงว่าจำนวน เอ่อ จำนวนผู้ติดเชื้อ เอ่อในสหรัฐเนี่ยเมื่อวานเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้า คนนะฮะวันก่อนหน้านั้นสองวันก่อนสองวันที่แล้วเนี่ยเพิ่มประมาณหมื่นหนึ่งมีวันหนึ่งเพิ่ม สามพัน กว่าคนเองซึ่งซึ่งเราก็เห็นว่านะผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องประเด็นนะครับในการฉีดวัคซีนออกไปเยอะเนี่ยมันก็ทำให้สามารถไปสกัดนะฮะจำนวนผู้ติดเชื้อได้วันนี้ก็มีข่าวนะฮะประเทศในเอเชียกลางเนี่ยเริ่มที่จะย่ำแย่แล้วเพราะว่าหนึ่งฉีดวัคซีนน้อยมากเป็นประเทศที่ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเงินอ่ะพวกสถานทั้งหลายอูเบกิสถานคาซัคสถานอะไรเงี้ยคาซัคสถานนี่จะมีเงินดีกว่าเพื่อนแต่ว่าอัตราการฉีดวัคซีนเขาเนี่ยนะฮะมีบางประเทศเนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยนะเอ่อมันเริ่มมีไอ้เชื้อไวรัสเอ่อที่เรียกว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยซึ่งในเมืองไทยนี้มีครบทุกสายพันธุ์แล้วเนาะทีนี้สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเขาบอกมันระบาดเร็วอะทีนี้ ประเด็นที่ผมเป็นห่วงเนี่ยก็คือ นอกจากสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายพันธุ์ไปอีกเยอะๆนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยไอ้วัคซีนที่เราฉีดอยู่เนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
เราอาจจะต้องหมายถึงอย่างคุณดวงพรฉีดไปครบสองโดสแล้วเนี่ยอาจจะต้องฉีด
ค่ะ
วัคซีนอื่นอีกเพื่อที่จะไป ไปไปสกัดสายพันธุ์ใหม่ๆอีกแล้วผมกำลังคิดว่าไอ้เชื้อไวรัสเนี่ย มันคงจะไม่ไปง่ายๆหรอกมันอาจจะอยู่อีก ผมคิดว่าอาจจะ สามถึงห้า ปีแล้วมันอาจจะกลายพันธุ์ไปสายพันธุ์ใหม่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาที่คิดว่าเออเขามันเหมือนดูดีแล้วนะเพิ่มจำนวนหมื่นคนสำหรับสหรัฐนี่มันน้อยมากแล้วนะฮะ ก็ เขากลับมาเปิดระบบเศรษฐกิจอีกหนหนึ่งแล้วก็เหมือนกับจะเป็นปกติไม่มีการรักษาระยะห่างไม่ต้องใส่หน้ากากอะไรเงี้ย เออผมว่าลองดูอีกสักพักหนึ่งว่ามันจะมีสายพันธุ์ใหม่แล้วมันจะปะทุขึ้นอีกหรือเปล่าซึ่งผมกำลังคิดว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นนะคุณดวงพร อืม
ก็ดิฉันก็มองว่าเวลาถึงวันนั้นเนี่ยการฉีดวัคซีนนะมันอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะคุณผู้ฟังเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการฉีดวัคซีนเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม
มันก็เป็นทางอีกเรื่องนึงถ้าไม่เปิดเลยอ่ะเศรษฐกิจมันก็ไม่หมุนเลยนะคะวันนี้เนี่ยเราฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย แปดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือประมาณแปดล้านโดสนะคะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทยอยฉีดไปเรื่อยๆนะคะก็ต้องต้องรอดู sandbox นะคะคุณผู้ฟัง sandbox ที่ภูเก็ตนะแล้วก็อีกหลายๆพื้นที่ที่เขาจะเปิดให้ไปเที่ยวให้ต่างชาติเข้ามานะคะแต่เขาบอกว่าหลายๆเกือบเกือบสิบเมืองแล้วนะคุณผู้ฟังของประเทศไทยเราเนี่ย เปิดให้ไปเที่ยวได้แล้วนะคะแต่ว่าคนที่ฉีดวัคซีน นะคะครบสองเข็ม ก็อาจจะไปเที่ยวได้แต่ว่าก็ต้องรอดูรอดูแต่ละจังหวัดนะคะว่าเขาจะประกาศยังไง เนื่องจากว่านายกรัฐมนตรีนะคะในฐานะประธานสบคเนี่ยเขาให้อำนาจมา ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะว่าแต่ละจังหวัดมีความพร้อมไหม นะคะที่จะเปิดให้ คนที่ไปเที่ยว คนที่ไปเที่ยวจังหวัดนั้นไม่ต้องกักตัว นะคะแล้วคนที่จะไปนั้นน่ะมีคุณสมบัติอย่างไรหรือต้องมีพาสปอร์ตเหมือนพาสปอร์ต ต่างประเทศนะคะเพราะว่าที่กรมควบคุมโรคนะคะผู้ฟังเขาก็ออกไง เขาก็ออกให้นะคะเขาก็ออกให้ว่า
อืม
ใคร เรียกว่าอะไร ออกว่าใครจะไปต่างประเทศก็ต้องมีพาสปอร์ตที่ฉีดวัคซีนแล้ว นะคะ ในในเมืองไทยก็อาจจะ อาจจะใช้ลักษณะเดียวกันก็ได้นะคะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดจะออกมาตรการดูแลพื้นที่ของตัวเองนะคะอันนี้ก็ถือว่าก็ก็ดูเพราะว่าคือถ้ามันไม่มีความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจนะคุณผู้ฟังมันก็ มันก็ยาก เนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยเศรษฐกิจ มันมันแย่อยู่นะคะ
อืม
ถ้าคุณผู้ฟังเดินออกจากบ้านไปเนี่ยมันหลายๆล้านเนี่ย
อืม
ก็มีปัญหา
ปิดแบบถาวรนะ
นะคะปิด
<chuckles>
อ่าทั้งปิดถาวรแล้วก็ปิดชั่วคราว นะคะแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ เอ่อเขาเรียกอะไรนะไม่มีเงินไปชำระหนี้เลิกจ้าง อีกเยอะ นะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนก็ต้องก็ต้องเฝ้ามองดูว่า ว่าจะยังไงและทางออกของการแก้ไขปัญหามันอ่ะจะเป็นอย่างไรนะเนื่องจากตอนขณะนี้นะคุณผู้ฟังเพราะว่า คือหนี้เนี่ยมันก็เยอะอย่างที่เมื่อกี้ก่อนก่อนที่เราจะเข้าเรื่องโควิดเนี่ยก็บอกไปแล้วว่าตอนนี้คือหลายหลายคนเนี่ยมีหนี้ แล้วก็ตกงานไม่สามารถที่จะผ่อนชำระอะไรได้
อืม
นะคะ
อืม
ก็ มันก็เป็นภาระที่ที่ทุกคนก็โศกเศร้ากันอะไม่รู้จะทำยังไงก็ตกงานนะคะมันก็เกิดปัญหาเยอะแยะไปเลยนะคะรัฐบาลเขาก็พยายามจะช่วยเหลือในการที่จะให้ ช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีก็ไปเจรจาแต่ละแบงค์นะคะคุณผู้ฟังถ้ามีปัญหาก็ไปเข้าไปหาแบงค์แต่ละแบงค์เขาอาจจะมีมาตรการผ่อนปลนผ่อนชำระลดดอกเบี้ยให้นะคะเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระช่วงนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะคะเมื่อปีหน้าสถานการณ์ดีขึ้นก็เจรจากันที่จะ ผ่อนชำระเป็นงวดๆแบบไหนนะเพราะแต่ละแบงค์เนี่ยมันจะมีมาตรการผ่อนชำระ ค่างวดเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยมีที่เปล่า นะคะก็ซื้อไว้ไง ตอนเศรษฐกิจดีก็ซื้อไว้หลายๆแปลงเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยบางทีก็บางโครงการเขาบอกมีที่มีเงินเอามาตึงไว้ก่อนถ้าคุณมีเงินแล้วก็คุณก็ค่อยมา เอาคืนนะคะเอาตึงไว้ตามจำนวนที่คุณที่คุณคิดว่าคุณจะมีความสามารถในการชำระนะคะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการที่จะต้องไปเจรจากับเจ้าหนี้เงินกู้ซึ่งสถาบันการเงินที่เราเป็นลูกหนี้อยู่นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะส่วนประเด็นนะคะคุณผู้ฟังเขาบอกว่าไอ้เรื่องเครดิตบูโรนะคะเพราะว่าคือเราจะยื่นขอเงินกู้เราจะยื่นขอบัตรเครดิตเราจะต้องมีประวัติการชำระเงินที่ดีมาก่อนนะคะแต่พอมันเกิดโควิดเนี่ยมันประวัติชำระเงินเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้วคุณยศศิริ
อืม
นะบางเดือนก็ชำระบางเดือนก็ไม่ชำระอะไรบ้างเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากให้ช่วงนี้ยกเลิกระบบนี้ไปก่อนเพราะถ้ายังยึดระบบเนี้ยมันก็จะใครก็จะกู้ไม่ได้เลย นะคะเพราะว่า คือคุณต้องเป็นลูกหนี้ชั้นดีอะ ชำระตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกเดือนนะคะพอคุณไม่ได้ชำระสักสองสามเดือนเนี่ยพอจะไปยื่นกู้ใหม่เนี่ย นะคะมันก็ไม่สามารถกู้ได้เขาก็บอกว่าอยากให้อยากให้อยากให้เอ่อ พิจารณาเรื่องนี้ด้วยเพื่อที่จะได้ปล่อยกู้ได้นะคะเพราะว่าแต่ละแบงค์เขาก็ยึดตรงนี้ไงมันเป็นหลักเกณฑ์มาที่มาจากแบงก์ชาติและกระทรวงการคลังเนี่ยถ้าคุณไม่มีเครดิตบูโรอ่ะคุณก็กู้ไม่ได้นะคะมันก็คือทำให้เกิด ไม่มีเงินไปต่อยอดนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าตอนนี้คือทุกคนต้องการเงินไปต่อยอดในการทำธุรกิจหรือดำรงชีวิตทั้งนั้นนะบางคนเนี่ย ไปขายของที่ตลาดนัดหรือไปขายของแล้วบังเอิญมีมีแม่ค้าหรืออะไรเงี้ยติดโควิดตลาดนัดก็ปิดไปหนึ่งอาทิตย์พอตลาดนัดปิดไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็ไม่มีเงินมาหมุนเวียนนะคะก็ดังนั้นถ้าเกิดไม่เคยมีเครดิตอะไรไปยื่นกู้มันก็ไม่ได้นะดังนั้นก็คือบอกว่าก็ก็อยากให้มีการผ่อนปลนเรื่องเครดิตบูโรนะคะเพื่อที่จะได้ มีเงินไปหมุนแล้วก็สร้างเศรษฐกิจ ให้หมุนเวียนต่อไปได้นะคะอ่ะก่อนปิด จบเบรกวันนี้นะคุณผู้ฟังก็อยากจะมาอัปเดตใน
สองนาทีครับอืม ครับ
เรื่องของ การลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะการลงทะเบียนคนละครึ่งวันนี้นะคุณผู้ฟังก็ลงทะเบียนไปแล้วเกือบ เกือบจะเต็มสามสิบเอ็ดล้านคนแล้วนะคะคุณผู้ฟังตอนนี้จำนวนยอดคงเหลือนะคะที่ให้ เปิดที่จะยังมีสิทธิ์ลงทะเบียนก็รีบๆมาลงทะเบียนนะคะเหลืออยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน สามสิบเก้า สิทธิ์นะคะรีบๆมาลงนะคะเพราะว่า จะได้ใช้สิทธิ์วันที่หนึ่งกันยายนกรกฎาคมนี้นะคะก็คือไม่อีกกี่วันนี่แหละนะอีกสิบกว่าวันนะคะโครงการคนละครึ่งก็จะเริ่มใช้แล้วนะคะเพราะว่าเต็มสามสิบเอ็ดล้านสิทธิ์เนี่ยกระทรวงการคลังก็ปิดทันทีนะคะยังเหลืออีกเกือบสองล้านกว่าก็รีบๆมาใช้นะคะส่วนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะคุณผู้ฟังต้องช็อปถึงกับเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านเนี่ยนะคะ เจ็ดหมื่น บาทนะคะเพื่อจะเอาคูปองเนี่ย
เจ็ดหมื่น บาท ครับ
เออ เจ็ดหมื่น ล้านนี่ฉันติดล้านมาอยู่เรื่อยนะคะคือเจ็ด
อยู่กระทรวงการคลังนะ
เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ก็ยังเหลือสิทธิ์อีกสามล้านหกนะคะจากเดิมเนี่ยให้ลงทะเบียนอยู่ประมาณสี่ สี่ล้านคนยังไม่เต็มนะคุณผู้ฟังก็ลงไปทะเบียนแค่หลักสามแสนกว่าล้านนะคะก็ยังยังนิ่งๆอยู่นะคุณผู้ฟังก็ก็ลองดูลองว่าสนใจโครงการไหนก็ไปสมัครโครงการนั้นนะคะยิ่งใช้ยิ่งได้ช็อป หกหมื่น ก็ได้รับ e-voucher เจ็ดพัน บาทนะคะก็ลองดูจะเอาคนละครึ่งหรือจะเอายิ่งใช้ยิ่งได้ก็ลองไปสมัครดูนะคะเรื่องนี้ก็น่าสนใจอยู่นะคะคุณผู้ฟัง
ครับ ก็หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับวันนี้คุณดวงพรอุดมทิพย์นะครับ ผมยศศิริ มิตรไพบูลย์รายการส่องเศรษฐกิจลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันกับคุณดวงพรใหม่อีกคนหนึ่งวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ